โอ อนุชิตชีวิตพังเพราะปาก เผยหนุ่มใหญ่ที่คอยเลี้ยงดู หากจะพูดถึงนักแสดงที่ฝีไม้ลายมือระดับเทพของวงการบันเทิงบ้านเรา คนหนึ่งที่หลายๆคนยอมรับและนึกถึงนั่นก็คือ นักแสดงหนุ่มโอ อนุชิต สพันธุ์พงษ์นักแสดงเจ้าบทบาทที่เดินบนเส้นทางบันเทิงมากว่า 20 ปี 20 ปีในวงการบันเทิงจากแดนเซอร์สู่นักแสดงตัวพ่อ การแสดงก็มีเจเนอเรชั่นของมัน เหมือนเรารู้สึกการแสดงก็คือการแสดง แค่เราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะแสดง และกระทำมันออกไป ก็เป็นการแสดงแล้ว แต่จากที่เราได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่ หรือรุ่นก่อนหน้านี้ เราก็พบว่าการแสดงมันต่างกัน จนกระทั่งได้มาเป็นนักแสดงกับนักแสดงเด็กๆ มันก็ต่างกัน เราได้รู้ว่ามันมียุคของการแสดงจริงๆ อาชีพนี้ทำให้เราฝืนตัวตนตัวเองบ้างไหม ไม่มีทุกอันเป็นประสบการณ์ที่ดีหมด โอจะไม่ปฏิเสธในการกระทำใดๆ เพียงเพราะโอเป็นดารา ถ้าโอจะทำโอก็จะทำ แต่จะไม่แบบดาราเขาไม่ทำกัน ไม่ใช่เราละ ขอขอบคุณข้อมูลจาก newheadline.info ขอบคุณค่ะ